ISUZU นะฮะ
ไอตัวเนี้ยมันเติมไปกับน้ำมันเครื่องเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่เติมแล้วก็ล้างภายในครับล้างภายในแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายทิ้งเพราะน้ำมันเครื่องเก่า
ก็จะไปล้างข้างในใช่ไหม มันถึงรอบ4 โมง
ISUZU V-Cross นะครับก็แนะนำเป็นเซตนี้นะฮะ มันจะมีเครื่องเกียร์น้ำมัน power นะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็ใช้เป็นเกรด LS นะฮะก็จะเป็นสำหรับเฟืองท้าย Limited Slip หรือ Diff Lock นะครับ flushing เสร็จเรียบร้อยนะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้แต่งเยอะมากนะฮะหล่อมาก ARB นะแผ่นหนานะครับ ก็ต้องถอดออก แผ่นด้านท้ายนะจะได้เอาน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย นะครับ ก็เปลี่ยนแหวนนะครับ เปลี่ยนแหวนก็ถ่าย ของที่ช็อปเรานะก็หยดให้แห้งๆแบบนี้เลยนะครับมันจะได้ ออกได้เยอะๆนะฮะเราจะได้เติมของใหม่เข้าไป 100% นะครับ ติดตั้งน็อตนะครับก็ไขด้วยมือนะครับตามมาตรฐานของเรานะฮะ ไม่รีบนะฮะเจ้าของรถก็ไม่รีบนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเติม นะครับ น้ำมัน LSD นะฮะ Limited Slip นะครับเบอร์ 90ก็สายออฟโรดบางคนเขาก็ใช้เบอร์ 140 ก็มีนะฮะแล้วแต่ชอบนะครับ ทำความสะอาดร่องเกลียวนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับนี่ก็หยดจนมันแห้งแล้วนะฮะ ISUZU นะครับ V-Cross นะครับ ติดตั้งแผ่น กันใต้ท้องรถนะครับ ARB นะ กว่าจะถอดกว่าจะใส่ได้นะฮะ4แผ่นนะครับหนักอึ้งเลยนะครับ ครั้งที่แล้วน้องไปทำมาร้านอะไรไม่รู้นะติดไม่เรียบร้อยนะกิ๊บเกิบแตกนะครับ มานั่งแต่งกิ๊บแต่งอะไรใหม่นะฮะเสียเวลามากนะครับ ไม่งั้นนี่เสร็จไปนานแล้วนะครับ ร้านที่ใส่บ่อยๆก็อาจจะชำนาญนะแต่ร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ใส่บ่อยหรอกนานๆจะเจอลูกค้าแบบนี้ทีนึงนะฮะ กินเวลาไปเป็นชั่วโมงนะฮะ ISUZU Common Rail นะฮะก็แนะนำเป็น30นะครับ 10W30 อันนี้ใช้7ลิตรครึ่งนะครับ 4 wheel นะฮะ ก็มาเปลี่ยนถ่ายที่ช็อปนะครับก็แถม Oil Additive ให้นะครับ อันนี้ก็2กระป๋องมูลค่า 1,200 นะครับ เป็นน้ำมัน power นะครับ ก็ ฝัดทั้งระบบนะเอาของใหม่ไปดันของเก่าออกมานะฮะ ATF 1,200นะครับ เหมาะกับน้ำมัน power นะครับ ของใหม่เปลี่ยนเข้าไป แดงใสๆแบบนี้เลยนะพวงมาลัยก็จะนุ่มมือนะ เปลี่ยนทุก 40,000 โลนะครับ น้ำหล่อเย็นก็ 80,000 โลนะตั้งแต่ปลายแดงจนถึงระยะเปลี่ยนถ่ายนะครับ ระยะต่อไปก็ทุก 40,000ทำหลายรายการนะครับ แถมเสื้อนะครับ แถมเสื้อ แถมสติกเกอร์ แถมปฏิทิน แถม flushing นะครับ แถม oil additive นะครับ คุ้มๆไปเลยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ LiquiMoly รังสิตนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ